ไหมจะตบปากเอา
เอา
เอ็ดดี้เอ็ดดี้มาเข้ามาเข้ากลุ่มนี้ก่อน
ตำบักหุ่ง
แม่ติ๋มแม่ติ๋มยืนทีมด้วยแม่ติ๋มไปไหน
ซ้อมรำค่ะพี่น้อง
คนนอนกับนอนคนไปหาลอกกับลอกบ่นี่
สังทอง
คนไปหาไทยกบบ่เคยเห็นโอ้ยมันเก็บไปดิยังไงนี่แหละคนแล้วโอ้ยเตรียมตัวตั้งแต่โอ้โหดีมาเนี่ยเดี๋ยว
น้องฝ้ายน้องแก้มน้องฟันน้องแก้มอ๋อมแอมชมพู่ป๋อมแปมสุสายยายอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อันนี้ฉากใดก่อนนะ
จากสามนางเอก
สาม
อันนี้ไม่ไม่ในอันนี้กลุ่มเมืองก่อน
กลุ่มเมืองก่อน เมืองยศวิมลใช่ไหมของเรา
เอาเลยเอาเลยเจ้าตามนี่ตาม
ออมแอมมาพี่
มีพ่ออาทิตย์แม่ติ๋มน้องฝ้ายน้องแก้มน้องฟันน้องอ๋อมแอมชมพู่ป๋อมแปมสายใย
ไปพี่
สายใย
จำไว้เด้อมีไผเนี่ยจำเจ้าของไว้
ทีมนางเอกนั่นแหละทีมนางเอกเมืองยศวิมลทีมนางเอกหมดเลย
นี่ลูกเพชรพลอย
อันนี้บ่มีนางไหล
โอเคค่ะ
จะได้บ่มีนางไหล
มีชูใจมีน้องเบียร์น้องกดเข้าไปในกลุ่มเลยเข้าไปในกลุ่มลูก
อีเบียร์ถ่ายคลิปอยู่หลังบ้าน
กดกดกดลูก
อีเบียร์
เว้ยอยู่ไหนลูก
โอจิว
อ่านแชทกูดิ
ตาบ่สู่แสง
เออมีเวอร์มีโน้ต
สม
มีโน้ตมีมีอมาตย์โชคกดอยู่ในกลุ่มไหนลูก
ใส่เบ็ดสิพ่อ
กดอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้ลูก
เอาไปเลยลูกไปนั่งขา
มีพ่อแหลม
มีโน้ตมีโชค มีเปียก
นึกว่า
มีปาย
พระทางใดแม่นพระแม่นพระเออพ่อแหลมนั่น
เขากลุ่มอะไรเนาะ
พ่อแหลม
กลุ่มต่อไป
นึกว่าหลวงพี่
กลุ่มต่อไปเงาะ
นึกว่าหลวงพี่มาแต่ทางใดพี่น้องมึงเด้อ
เงาะพี่ต้นอยู่ไหน
ขยายเบิ่งบัดใดเป็นพ่อใหญ่แหลมแล้วใส่อั่น
กลุ่มหนึ่งลูกหางของนาง
แล้วนางใส่เบ็ด
แล้วนึกว่าหลวงพี่มาแต่ทางใดเอา
โลมพะเลียงใส่เบ็ด
อ้อมพ่อแหลมใส่เบ็ดพี่น้อง
มีพี่วัดมีพ่อแหลม
หมอลำดีมาก
มีมานะต้นน้ำน้องกุ๊กมานะต้นน้ำ
เสียงแฟน
กุ๊กอยู่ไหนลูก
มาทำเอาไว้เนาะ
มีเงาะน้อย
ห้องน้ำ
ยูโรยูโรในกลุ่ม
ห้องน้ำ
อันนี้เป็นกลุ่มกระท่อมไปนะเด้อนี่เด้อ
พอข่อยคือแต่งตัวตะเว้นแถววะ
อย่ามาใส่เสียได้แล้วเดี๋ยวไม่ยินสิ
ใส่พระใส่เสื้อในพร้อม
ว้าย
<laughs>
เซ็กซี่
มานะเป็นต้นน้ำเป็นเงาะน้อยอยู่ในกลุ่มเจ็ดไปนะเคยจากเมืองต่างๆมาเนี่ยมา
กำลังจัดฉากเรียงลำดับ
อีกฮอตดี้ฮอตฮอตดี้อีกคนนึงลูกหาที่หาอีก
พ่อเคยนี่รู้เป็นฉากเลยฉากที่หรือฉาก
แบ่งกลุ่มกันลูกแบ่งกลุ่มกันเอากลุ่มเคยอันนี้อันนี้คุ้มไปนะอันนี้คุ้มกับทำไปนะเด้อเด้อ
แม่ตรงนี้โต๊ะเขาตัวมันเป็นฉาก
พอยังไม่ได้เบิ่งฉากนี่พอเบิ่ง
ในในใต้เสื้อน่ะเป็นฉากตีแต่ว่าได้พอเป็นฉากแล้วเรื่องแต่ผ้าไม่ได้นะฉากห้าปิดไฟ
มันจะเป็นอย่างนี้ ฉากแรกยศวิมลออก ฉากสองภาสังออก ฉากสามตุ้มรจนาออก
เปิดตัว
ฉากสี่ลูกเขยออก ฉากห้าไปเลือกครู มันเป็นอย่างนี้ฉาก
เรื่องราวเป็นยังไง
หกมันเป็นแบบเลือกคู่เลย
ฮะ
เอองอออก
งอออกก็ต้องไปเลือก
ใช่
มันต้องเปิดตัวว่าก่อนเด้หก
เปลี่ยน
เปิดโตมาก่อนน่ะล่ะมันก็เลยสิเป็นฉากที่อันนี้ของซุ่มมันนั่นของซุ่ม
วันนี้เขาเปลี่ยน
เพิ่มฉากเพิ่มเพิ่มฉากเปิด
เป็นแม่ครับเก้าเป็น
ตัวภาสัง
เปลี่ยนเป็นภาษา
ออกก่อน
ภาษานี้จากพันธุรัตน์
เอาฟังใหม่นะ ฉากแรกเป็นเมืองยศวิมล
เรื่องไอออกก่อน
ฉากสองภาสังออก
ออกความที่แล้วมาดี
ฉากสามซุ้มนางเอกออก ฉากสี่เขยออก ฉากห้าเปิดตัวเงาะ ฉากหกเลือกคู่เซล่า
เจ็ดไป
ฉากเจ็ดเป็นเมืองยศวิมลไปอันนี้ล่ะเขาอันนู่นนี่นั่น ฉากแปดเงาะลองเจรจนา
เขาก็ว่าคือเก่า
ฉากเก้า
ว่าตามมันหลายโพด
แปดเก้า
หลาย
ไม่
กับรจนา
วันนี้เขาแบ่งกลุ่มกันเสียปั๊บเขาก็จะแบ่งว่าซ้อมก็ได้แต่ว่าเขาบอกเรื่องราวให้ให้กลุ่มของเขาฟัง
การเรียนไล่สอนอยู่เฮ็ดอยู่
ไป ไปใส่ฉากสองไปใส่
เอาจะสั่งมันจะได้ง่ายที่สุดเนาะบ่ต้องบ่ต้องซ้อมก็ได้ เอาเป็นว่าจัดกลุ่มกันแล้ว
บักลาออกพร้อมพ่ออาทิตย์มันสิเป็นออกสองปอฉากเข้าอ่ะฉากเข้ามันสิเป็นออกสองปอปอแรก
เอา
พอไปพอไป
เอาฉากแรกเอาฉากแรกมาจะไปจากไหน
เสนาต่างๆออกไปก่อน
ฮอตดี้
โอ้เจ็บอีกแต่เร็วๆสิเอื้อนลูกสาวออกมาเจอเปิด
ฮอตดี้ ไดมอนด์ละน้อย
ดึงเอากันผู้ใดคนใหม่อะอยู่น้ำกลุ่มเฮาดึงเอากัน
เอกอภิวัต
บักลาจะได้ออกพร้อมพ่อออกก่อน
ช้าง
คุยกันอยู่สามคนมีเอก
เดี๋ยวจะเบิ่งช่วงก่อน
เพียพรเข้าตัวแล้วก็พ่อผมเชื่อนที่มาเรียนมั่วนี่ว่ามันเป็นสาก
มีช้างช้างอภิวัตรช้างจักรพันธ์สุรศักดิ์สุรศักดิ์มีขวัญมีเปามียูโรมีฟิล์มอันนี้ปกติเราอยู่นี่เนาะ
เนี่ยอยู่นี่ค่ะ
ซื้อพี่ซื้อไผขาดว่ามัน
ไม่เคยเรียกถูกหรอกคนเรียกถูกมีน้อย
อันนี้เคยเด้อเคยเด้อฮอตดี้ไดมอนด์ลาน้อยเอกอภิวัตรฮอตดี้เป็นอินเดีย ไดมอนด์เป็นเป็นเกาหลีลาน้อยเป็นจีน
ไปตามหลวงพี่
เอกอภิวัตรเป็นเกาหลีช้างจักรพันธ์เป็นเวียดนามสุรศักดิ์เป็นญี่ปุ่นมีขวัญมีเปา
เก่าเนาะหลายเด้อหลายกันตัดเก่า
เอาซ้อมเป็นฉากวันนี้พ่อก็ลืมลางเรื่องนึกกันดิเอาวัดอยู่ด้วยกันเอาพ่อเจ้าพาลูกว่าอย่างฉากแรก
บอกสองคน
เอาอยู่สองคน
เขาบ่กับ
สองสามก็ไป
สามใกล้เอกเท่านั้นเด้แต่หาเราก็สั่งตัด
พี่กายที่ว่าไปว่าไม่เอกเขาบริบอกสร้างตาเอกเรื่องแต่ก็
ยาว มันไม่ยาวหรอกแกแกไม่ให้พูดเยอะ
ไม่เอาเรียกมาละจะน้อยใน
นั่นแม่ตามเรื่องตามเล่าล่ะ
เขาก็เลยตามเรื่องมาแล้วตามเรื่องมา
ก็เบ้าอยู่แต่ว่าก็เบ้าสามคนยังว่าแล้ว
เอาบอกให้พักนะ
บักเอกไปใส่บัดนี้
เอาวางในลูกน้องเขาจะได้มีนั่งตาเหลี่ยมยำ
พากันซ้อมลำพี่น้อง
ไม่น่าอยู่แล้วว่าปกครองเมืองหยุดพ้นเวลาฝ่าหลับปีจนไฟฟ้าประชา
เพราะว่ามื้อนี้เฮามาเล่นอยู่อั่น
ตอนนี้นักองนักจะอยู่เรื่องเดียว
อำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์เพราะว่าเฮาเคยมาลงแล้วสาวน้อย
ไม่ไปปวดหัวประสาท
อำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์มันไกลมื้อนั้นเฮามาลำเรื่องอันจำปาสี่ต้นบัดนี้พอมาเที่ยวนี้มันมาเล่นไกลกันเกินไป เพิ่นก็เลยอยากเปลี่ยนเรื่องลำเพื่อที่สิบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งอันเก่าบ่ได้เบิ่งซ้ำนะคะก็เลยต้องมาพากันซ้อม เข้างานเร็วแล้วก็มาซ้อมลำ
แล้วก็พ่อโหนบอกเอาเอาละท่านโหนมาจากไหนเราก็ว่าตามท่านโหนนั่นแหละขอให้ไฟฟ้าประชาราชอยู่เย็นเป็นสุขไปแต่ถ้ามื้อนี้เสด็จพีวาราชการในเสด็จเกิด ถ้าเสด็จพีเข้าไปพักผ่อน
เข้าใจเนาะ
เข้าใจตาม
นั่ง
แต่ว่าพวกกสิเลตน้ำหลวงน้ำเต่าอยู่
โอเคเอา
เบาเดี๋ยวข้าเบาอยู่
เดี๋ยวสิแง่แต่ละคนดอกโอเคเอานี่เอานี่ไปจับพวกมันอยู่นี่สองสองอะไรวัดสองเออเขาหลอดไปไหนเหรอ
เออพ่อหลอดไปใส่
พระสังหยังคือขาเปฟังเท่านี้ดีกว่าพี่น้อง
แต่งหน้าทันไหมวะ
รอสำนาชุดแล้วแพงแล้วตัดมาแพงเราต้อง
เอาชาสองกาวถึงเมือง
ฉากสองอีหยังพี่เงาะโอ้พี่เงาะมาสั่นลงขอโทษ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจากอ่าเงาะเป็นสังทองแล้ว พี่น้องปีนี้
เป็นทองค่ะ
เป็นภาษาปีนี้แล้วเป็นภาษา
ขั้นบ่เปิดฉากซองนี่บ่ได้ออกจักเที่ย
บ่ได้ออก
สอดแจ้งจะได้ออกบางมือก็ได้บางมือก็ได้ออกบางมือก็บ่ได้ออก
แต่งตัวแล้วจะไปสู่เต้ยล่ะ
คนข่าวเรื่องงอละไม่ได้ออกแค่ละโตกินอยู่เงาะไปเด้
เมียนจ้ะ
โตกินอยู่เงาะเด้ครับ
พระเอกได้เงาะ
ไม่ได้ออกเด้แต่งก่อน
แม่นของฝากหน่อยฝากแป๊บเดียวเดี๋ยวซื้อซื้อให้นะน้อง
พี่หมอน FC กทมนะ
เด็กๆที่ออกฉากกับพี่วัดออกไปหน่อยครับ
เอาเด็กจะไปทำอะไรลูกไปฟังฟังพ่อวัดก่อน
เพิ่งอยากไปแต่บรูเพิ่งยันแม่เพิ่งกำลังจับได้แกงกลายเป็นลุงว่าจังไดล่ะครับ
ใช่ใช่เพราะเขาเป็นกษัตริย์
ง่วงหลายแท้
ไปงามจังไดฮะไปงามครับแม่ท่านตุลามาเห็น จับขึ้นไปไปในถังคือเก่าในเสียจังไดอีกอย่างหนึ่งจะไปเลือกครูจะไปล่องใจรจนาบนที่กันใช่อ่าลองรจนาเห็นความดีความมากของเราจะได้เห็นว่า
นี่ก็สิเป็นฟิว
เอ้าไม่ได้หัวเลือกครูเด้บ่ได้หูเด้บ่ได้หูเด้
มากาวเล่นบอกให้ให้ใต้เจ้ากรรมบอก
เพราะเขาสิเขาเด็กน้อยสิมาเอิ้นว่าไปเรียกครูอยู่นะ
โอ้เด็กหน่อยเลี้ยงงัวจังสิมา
เขาสิมาเอิ้นว่า
บอกแค่แค่ฮอดว่าแม่
เดี๋ยวตอนนี้เสริมอะไรเพราะยังไม่เข้าใจนะตอนนี้เสริม
เปิดตัว
อ๋อคือเปิดตัวภาษา
กับวัน
ว่านี้ออกจากแม่พันธุรัตน์มา
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ชุดเงาะใช่ไหมยังบ่ทันได้ไปโดดในบ่
แมนอันนี้เป็นงอ
กำลังเริ่ม
เป็นแล้วแต่ว่าหนีออกมาเลยหนีออกมาซื่อๆนี่เพราะอยากอยู่น้ำแม่ยาก
พี่ต้นเป็นเงาะนะคะ คืนนี้พี่ต้นเป็นเงาะ
ก็คือก็คือเป็นรูปท่องมาแล้วนะตอนนี้คือเขาเป็นรูปท่องมาแล้วไหมคือเปิดตัวเป็นรูปท่องแล้วไหมครับภาษาแล้วไหม
เปิดตัว เปิดตัวเป็นภาษา
แค่ว่าแค่ว่าหนีออกจากแม่มาสิ
ผู้พิกีเขียนมากคือเราให้กล่าวว่า เป็นลูกของผู้นั้นผู้นี้หนีออกมาย้อนว่าบ่อยากมาอยู่น้ำแม่อยากอยากมาใส่ชีวิต
ตอนตามเจ้าอะไรเขาต้องหูข้อสามต่อไปจะเปิดตัวนั่งอีกเขาจะบอกเรื่อง
อ่ะพี่น้องมือแรกนี่เจอกันเด้อกับลำเลืองต่อก่อนสังทองเงาะป่า
ความเลือกครู
เป็นไผมาจากไสแค่
แต่ว่าสิไปไสมาไสนี่
พี่น้องอำเภอหนองหงส์
แต่ว่าเขาเป็น
ตอนนั้นมาเล่นหนองหงส์เล่นอยู่ไอ้ลำเลืองจำปาสีต้น แต่ว่ามือนี้
เขามาคนเดียว
เปลี่ยนเรื่องเล่นเพราะว่าเขาเล่นอยู่อำเภอหนองหงส์คือกันบุรีรัมย์นะคะ
เถียงตายเลยนี่มันมาตอนง้อพี่มาตอนง้อไปได้ตอนเด็กน้อยเขามารู้เรื่อง
แมน แมนอยู่
ก็เลยได้เปลี่ยน
ภาษามันต้องมาคนเดียว
ให้พี่น้องได้เบิ่งโอเคแค่เจอกันคืนนี้นะคะ พี่น้องนะคะ
เด็กน้อยคนนี้มาหยอกเขายังบ่รู้เขายังว่าเป็นพี่บ้าอยู่เนาะ
ภาษามาคน.